nutpinto เขามีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย อย่าลืมเข้าไปกดกันได้นะครับ แค่เปิด Facebook แล้วพิมพ์ nutpintochannel พิมพ์เข้าไปเลย nutpintochannel เท่านี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามเรื่องต่างๆของผมได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ตอบก็ตาม ขอบคุณครับ nutpintochannel
สวัสดีครับ ผม nutpinto ครับ ในวันว่างๆแบบนี้ผมก็เลยหาเวลามาดำน้ำนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก ตอนนี้กำลังเล่นเกม Depth ครับ ฉลามโหดโคตรเฮี้ยนนั่นเอง <laughs> ฉลามพันดุครับ ดูซิว่าวันนี้ผมจะได้เป็นนักประดาน้ำหรือเป็นฉลามนะครับ อันนี้เล่นกับมนุษย์ด้วยกัน เดี๋ยวดูซิว่าใครจะได้เป็นทีมไหน ส่วนตัวแล้วผมอยากเป็นฉลามครับ เพราะว่าผมค่อนข้างถนัดมากกว่า ได้เป็นฉลามเว้ย เฮ้ย มีหลายพันแล้วเว้ย ตัวนี้ดีกว่าครับ โอ้ อ๋อ มันมี เดี๋ยวนี้เขาอัปเดตแล้วครับ ฉลามแต่ละพันธุ์จะมีความอึดความถึกไม่เหมือนกันด้วย เมื่อกี้ผมเลือกพันธุ์ธรรมดามานะครับ ด่านนี้นะครับก็ ไม่เคยเล่นครับ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่า นักประดาน้ำคนไหนจะรอดจากข้าไปได้ เดี๋ยวรู้กัน เราต้องทำงานเป็นทีม เราต้องจู่โจมกันแบบทีม มากันสองตัวก็ต้องเข้าพร้อมกันสองตัว จะสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกเข้าไปมั่วๆไม่ได้ เสร็จไปแล้วหนึ่งครับ ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนีค่ะ เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปสอง เสร็จแล้วก็หลบออกมาครับ พักฟื้นเลือดแป๊บหนึ่ง ดูเหมือนไอ้นักประดาน้ำพวกนี้มันจะว่ายน้ำกันไม่เป็นนะ แดกมัน เรียบร้อยครับ โอ้โห ในตาแรกครับ ผมฆ่าไปสามตัว ฉลามตัวนี้โหดจริงๆ อัพเลยครับ อัพพังพี่ครับ มาแล้ว รอแป๊บหนึ่ง พี่กำลังรีบไป ไอ้น้อง พี่กำลังรีบไป ไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่ เหมือนมันจะรู้แล้วสินะว่าข้ารออยู่ตรงนี้ นี่แน่ พลาดเว้ย ไม่เป็นไร พวกเรา มาใหม่พวกเรา <laughs> มึง หลุดมาตัวเดียวต้องโดนกูแดกแบบนี้ เสร็จไปหนึ่งครับ เราจะย้อนกลับไปอีก กินมัน กินมัน อ้าวเพิ่งเห็นว่าหน้าดำ สงสัยจะโหดเกินไปครับ ลุ้นไม่หน่อย แดกซะ เรียบร้อยครับหนึ่งศพ เอามาอีกศพหนึ่ง สองศพ น้อยได้แค่ศพเดียวว่ะ ตอนนี้ฉลามนะครับยังเหลือพวกมากกว่านะครับ up up level อย่างเดียวตอนนี้ เน้น up skill ครับ เดี๋ยวรู้เลย เออตายก่อน ดูเหมือนฉลามเพื่อนเราจะโหดมากเลยนะครับ แต่เราก็โหดอยู่เหมือนกันนะ ว่ายไปด้านบนเลยครับ โจมตีจากด้านบน เอ้ยอ้าวเฮียผิด <laughs> เดี๋ยวก่อน ดูเหมือนจะขึ้นมาผิดชั้นวะ รีบลงไปหาพวกเพื่อนๆเราก่อน พี่มาแล้ว เรียบร้อยสิ โดนไปหนึ่งครับ แก้แค้นได้สำเร็จ แดกอีก สองครับ อือหือ ได้มาสองครับ เราอัพหนังให้หนาขึ้นอีก เพื่อความโหดของเรา เราจะต้องฆ่าล้างพันธุ์มนุษย์ให้หมด นี่นะ เชียร์ให้โดนระเบิด <laughs> พุ่งลงไปโดนระเบิดพอดีครับเมื่อกี้นี้ ไม่ทันได้ยั้งคิดแต่ก็ได้ชีวิตมันมาหนึ่งตัว ดูเหมือนแต้มมันก็ไล่เรามาแล้วนะเนี่ย กินแล้วก็หลบออกมาอย่างรวดเร็ว เข้าออกอย่างรวดเร็วครับเดี๋ยวรอชาร์จพลังก่อนจะกลับเข้าไปใหม่ ตามไปตุ๋ยมัน ตามไปตุ๋ยมัน หนีเร็วนัด ตุ๋ยอย่างรวดเร็วแล้วก็หนีออกมาเอ้าเชี่ยโดนอีก ไม่น่าเชื่อจะพลาดทายพวกมนุษย์ <laughs> น้อยนะ เดี๋ยวเหอะมึงเดี๋ยวเหอะมึง โอ้โหโดนระเบิด ถึงแม้เราจะพังทางลัดเข้าไปครับแต่ว่าเจอทุ่นระเบิดครับเมื่อกี้นี้ ทำให้เราตายถึงต้องโดนแก้แค้น เอาเว้ย ได้หนึ่งเสียหนึ่งครับ ดูเหมือนพวกมันก็จะรู้ทันเราแล้วกินมันให้หมด แลกเลือดครับช่วงนี้ แลกเลือด <laughs> เสร็จโจ เสร็จโจเอ้าเฮียไอ้เฮียพุ่งผิด แม่ง หงุดหงิดงุนง่าน มุ่งหน้าไปที่ความลึกสามร้อยเมตร ใต้ท้องทะเล อยู่คนเดียวใช่ไหม อร่อยจัง หลบหลบหลบซ่อนพริ้ว เอาโดนก่อน เฮ้ย เร็วนัดมันเหลือแค่สี่ตัว ฉลามเพื่อนเรา แดกซะมึง แดกซะมึง หลบหลบพลิ้วพลิ้ว พลิ้วพลิ้ว กลับเข้ามาอีกรอบนึง มองเหยื่อแล้ว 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 เฮ้ยโดนช่วยไปอีก อีกแค่สองตัวเร็ว ต้องรีบบุกแล้วครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามครับ เดี๋ยวมันจะชนะก่อน เดี๋ยวมันจะชนะเราก่อน ได้มาหนึ่งตัว ของมันเหลือตัวเดียวครับ เหลือตัวเดียว เราชนะแล้ว <laughs> อ้าวผมตีกระแทกมือถือพังหล่นเงี้ย nutpinto ฆ่าไปสิบห้าอีกคนนึงฆ่าไปสิบเก้านะครับก็ ถือว่าทำแต้มได้ยอดเยี่ยม ฉลามอีกคนนึงนายเยี่ยมมาก Good game สุดยอด เอาละครับถือว่าผมได้มาระบายความเครียดในเกมนี้แล้วก็ยังไงติดตามได้ในคลิปหน้าครับสำหรับเกม Depth ว่างๆก็มาฉกกันได้นะครับ ถ้าคิดว่าจะรอดจากฉลามหนุ่มอย่างผมแล้วก็ ฟันไปเถอะ <laughs> กูไม่ขำกับมึงนะเนี่ย กูโดนแดกแน่นอนงานนี้ ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วครับว่าจะโดนแดกตอนไหน ขำเหี้ย